ที่ piss me off Where are you Where are you โอ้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  เอ้ยผักไม้ว่ะ โอ้ลำแสงเลเซอร์ เดินขวาว่าแล้ว ผมมีฮาครินะครับ อะไรตีไปหนึ่งที อะไรของคุณเนี่ยคุณชนทวัฒน์ คุณทำให้ผมเสียเวลาเข้าใจไหม เอาคุณเลยก็ได้นะครับ อ๋อไม่มีตายากเหรออุตส่าห์หลอก ยังยังไม่ใส่ยังไม่ใส่เดี๋ยวค่อยใส่ มีคนเหมือนเดินอยู่ มีคนแอบตรงนี้ อุ๊อุ๊ หมอบมั่งหมอบมั่ง ใครก็ส่องไปฉายนักหนาวะ โดนหลอก ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ ยังยังทำลายไม้ก่อนเคลียร์ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน อุ้ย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 ไปน่ะ <laughs> เออ เออ เออช่วยเพื่อนนะ ช่วยเพื่อนนะ ช่วยเพื่อนเหรออะ อะ แฟมเหรอสายแฟมเหรอ อ๋อคลีนี่ไหมคนเนี้ย เฮ้ยไม่อยาก เซอร์ร้องนะไม่อยากแขวนคนซ้ำแขวนคนใหม่ก็ได้ ใต้ดินเลยป่ะโอ้ไม่มีใต้ดินว่ะคนนี้ โอ้เซ็ง เซ็งจุงเบยส่องไฟฉายป่ะ โอ้นึกว่าส่องไฟฉายอ๋อวิ่งมา อะไรล่ะ <laughs> ตีเม้งไม่จี้ว่ะ โอ้ยอะไรกันวะเนี่ย เอ้ยได้ได้ได้คนส่งพิซซ่า ส่งพิซซ่าส่งพิซซ่ามาดิ ไอ้นั่นไปไหนอะคนหนึ่ง โอ้ย เฮ้ย อันแน่ส่องไฟเว้ยส่องไฟเว้ยยังไง เฮ้ยโดดล่อด้วยเอ้ยไปไหนวะคนนั้น ไปไหนวะ ไม่เล่นกับน้องหมูหน่อยเหรอ โอ้ยหิวกันแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยไปตาบอด โอ้ ไปไหนแล้ววะ ตาบอดเลยกู อืมมันไส้ อืมขออีกสักที อ่ะใส่ให้เลยแล้วกัน อืม ไป ขอกระทืบเครื่องที แหมแฟมกันจริงๆเลย แฟมเก่ง แทงหลังป่ะ ไม่แทงหลังแล้ว อืม ไปไหนละ ตัวเมื่อกี้ เอ้ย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 อยู่บน ไม่มีไม้ให้เล่นแล้ว ไม่มีไม้ให้เล่นแล้ว หนึ่งเพื่อนหนึ่งเพื่อนเอาสวปดิสวปสวป ไป ไป เอาไปต่อ คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ เหลืออีกคนหนึ่งเฮ้ยวิ่งไปมันต้องไปถอดเครื่อง เอาไม่ถอดเครื่องเหรอ โอ้ตัดสินใจทำงานว่ะ คนดึงมันอยู่ไหน คนดึงมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยนั่นไงคนดึง คนดึงคนดึงคนดึงเราต้องเอาคนดึงเว้ย เออเราต้องเอาคนดึงคนดึงเราต้องเอาคนดึง ต้องเอาคนดึงเว้ยเกมนี้ผมแบบ ชอบมากเลยวะ สนุกมาก จี้ดิ คือแบบ เขารีบแฟมกันเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย ไม่ช่วยกันแล้ว มาแล้ว เอ้าไม่ผลักไม้อะไม่ผลักไม้เหรอ ผลักไม้เหรอ ไม่ผลักไม้เหรอ ใครช่วยวะ เออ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  ไปไหนละคนช่วยไปไหนละ ช่วยวนวนกลับปะ อืม ตรงนี้แม่งหิวแต้มเปล่าวะ ช่วยจังเลย ไอ้นั่นมาแล้วสองคนนั้นมาแล้วไปไหนแล้ววะ โอ้ยเดี๋ยวโทเค็นหมดอะ ช่วยกันยัง ลายไม้รอ ช่วยดีไม่ช่วยอ่ะ ช่วยกันยังเนี่ย โอ้ย ไม่ช่วยสักที เฮ้ยไอ้นี่ยังปลดไม่ได้ อ้าวตายเลย ปลดไม่ได้ตายเลย <laughs> เฮ้ยเรื่อยๆไปวิ่งนู่นแล้ว ปลดไม่ได้เหรอจ๊ะปลดไม่ได้เหรอ ปลดไม่ได้เหรอ <laughs> ไม้ไม่มีแล้ว ไม้ไม่มีแล้ว เล่นอะไร ไม้ไม่มีแล้วไปไหนเอาโดดหน้าต่างปุ๊บ อ้าวอ้าวไปไหนไปไหนไล่แม่งอย่างเงี้ยแหละ <laughs> โอ้ยพอใจแล้วว่ะแบบระเบิดนาฬิกาได้คนหนึ่งอะ ระเบิดเวลาอ้า อ้า โอ้พอใจแล้วเนี่ยแบบ ระเบิดได้คนหนึ่งอะ อุ้ยซ่อมไวเกิน ซ่อมกันไวเกิน เครื่องนี้ต่อปะเนี่ย ดูได้ได้เครื่องนี้ต่อ ไม่เห็นเลยวะ ช่วยปะเนี่ย ดูแล้วน่าจะช่วย ช่วยยัง ช่วยยังได้เดินไป เป็นยังวะ โอ้ยช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว ซ้ายหรือขวาไม่ซ้ายว่ะ ไม่เอาตัวซ้ำเอาตัวนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเว้ย ไม้เปล่า เออเออเออ เออตัดสินใจนี่มันก็โอเคนะ เอาไปใส่ตัวไหนก็ ก็ได้นะ ใส่พวกตัวที่แบบบลิงอะไรเงี้ย The Hex หรือพวก มันไปเครื่องไหนวะ เฮ้ยมันอยู่ข้างบน เอา เอา เอาอะไรวะ อะไรวะ มันตายเหรอเนี่ย What the hell หาหลุมเรือ อ๋อ อ๋อ เล่นมัวแต่สนุก เพิ่งมาเห็นว่ามีสุดท้าย <laughs> เพิ่ง เพิ่งเห็นว่ามีคนเหลือคนสุดท้ายแล้ว หลุมอยู่นี่ปะวะ เฮ้ยเฮ้ยหลุม เรียบร้อย เพิ่งมาเห็นว่าเหลือคนสุดท้ายแล้ว โอ้โห เล่นสนุกไปหน่อย แล้วศพมันหายไปด้วยนะ แล้วไม่รู้อีกคนหนึ่งมันตายไปที่ไหน ฮ่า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  แหวบวับ โอ้ไม่ได้ ไม่ได้พอยต์เลย ทำอย่างนี้ไม่ได้ เอ้า เออ มัวแต่สนุกไปหน่อย ชอบนะ The Pig ไมเกมมันโอเคเลยอะถ้าเล่นแบบคุมคุมโซนดีๆอะผมว่า perk perk ตัดสินใจแม่งมีโคตรมีประโยชน์เลย เนี่ย perk เนี้ยตัดสินใจอะ มันจะทำให้คนที่ช่วยอะถ้าเราอยู่นอกระยะคล้ายๆ Devo Hope อะแต่แบบพอช่วยปุ๊บมันก็จะติดสถานะปลอดกำบังแทน สำหรับใครที่แบบ หา perk ที่แบบตีทีเดียวล้มนะ perk นี้ก็โอเคนะใช้ได้ ใครที่ชอบคลิปก็กดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ